เฮ้ย รถเป็นไรวะ สตาร์ทก็ไม่ติด เหยียบก็ไม่ไป มาเพจให้
สวัสดีครับเกตวอลนครสวรรค์ครับ ศูนย์บริการครับผม ครับลูกค้ามีอะไรช่วยครับ รถเสียสตาร์ทไม่ติด อ่าเดี๋ยวผมแจ้ง เอส เอ ให้แล้วเขาประสานติดต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอเบอร์กับชื่อลูกค้านะครับ ชื่อชื่อลูกค้าอะไรนะครับ ณรงค์ชัย นามสกุลเนาโคกวดใช่ไหมครับ ครับเบอร์ศูนย์ เก้าแปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมให้ เอส เอ โทรไปนะครับ ครับสักครู่ครับ ครับพี่กล้วยอ่ามีรถลูกค้าเสียพี่เขาเมื่อกี้เขาโทรมาศูนย์บริการแต่พี่ช่วยประสานให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมส่งเบอร์ไปในไลน์ครับแล้วก็ชื่อ โอเคครับได้ได้ได้พี่โอเค สวัสดีครับพี่
ครับผม
ทำอะไรครับ
รถมันมีปัญหา
ที่โทรมา คุณณรงค์ชัยน้องโคกกวด โอเคเดี๋ยวผมเช็คให้เดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบนโอเคได้ครับ ลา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  ปกติว่ะ เฮ้ยพี่เอาไปไหนวะเนี่ย พี่
ว่าไงครับน้อง
คำถามแรกเลยพี่ พี่มาได้ไงเนี่ย
ขับรถมา
ผมเนี่ยผมบอกไงเมื่อกี้พี่บอกว่ารถปกติรถชาร์จไม่ติด มันติดโค้ดเคิร์ดขึ้นหมดปกติพี่ แล้วเบรกผมว่าปกติก็เบรกจึ๊กๆได้อยู่ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ขับไม่ดีเองหรือเปล่าเออพี่ต้อง ขับระมัดระวังนะครับ อ่าผมก็ไม่มีอะไรพี่ค่าใช้จ่ายก็คงไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเชิญขึ้นไปด้านบนแล้วก็กลับบ้านได้เลยครับล้างรถป่ะพี่ไม่ต้องล้างหรอกคนล้างรถผมไม่มา โอเค ไปพี่ โอเคผมไปก่อนครับผม อย่าลืมเข้าใช้ศูนย์บริการพระนครนครสวรรค์กันนะครับที่นี่เรามีครบทุกวงจร โอ้